เรือนจำกลางสงขลาจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ณ อาคารสถานศึกษา ภายในเขตควบคุมผู้ต้องขังแดน 3 เรือนจำกลางสงขลา มีนางนิภางามไตรไร ผู้บัญชาการเรือนจำกลางสงขลา เป็นประธานประกอบพิธี พร้อมนำเหล่าข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้าง ตลอดจนผู้ต้องราชทัณฑ์จำนวนกว่า 500 คน ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ในกิจกรรมจัดให้มีพิธีเจริญพุทธมนต์ พิธีวางพานพุ่มถวายราชสดุดี และพิธีถวายบังคมตามลำดับ
สักเกกาเมจรูเปกิริสิขาราตเตจันตริเควิมาเน
ปานาจะสัญญโมอาปมาโท
จะธัมเมสุ
เอตัมมังคลมุตตมังอารโวจะนิวาโตจะสันตุติ
จะกตัญญุตา
กาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโส
วจาสตาสมนา
นันจะทาสนังกาเลนะธัมมสกาจาเอตัมมัง
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ใต้ร่มพระบารมี ทั่วราชอาณาจักรด้วยทศพิธราชธรรม พระราชกรณียกิจนานาประการ ที่ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกายและพระสติปัญญา เพื่อดับทุกข์ร้อนแก่ปวงพสกนิกร และก่อให้เกิดคุณอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ พระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตา อันเปี่ยมล้นในพระราชหฤทัย ประจักษ์แจ้งและประทับอยู่ในใจปวงประชา